จังหน้าเองก็จะเป็นสีดำแบบ piano black นะ ซึ่ง
ห้องเครื่องเนี่ยที่มาด้วยเครื่อง สองพันสองร้อย เนี่ยกี่แรงม้าครับเบล
หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้า
แล้วก็ในส่วนของตัวน็อตเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยถ้ามันแตกหรือว่าอะไรมันร้าวเงี้ยมันก็อาจจะมีขัดบ้าง
บอยออโต้กรุ๊ป
Ford Ranger ตัว Limited มีชุดแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ผ่อนไปแค่ ห้าพัน สนใจไหมจ๊ะบอต้องบอกนะครับว่า Ford Ranger ตัวนี้เป็น Ford ที่เป็นตัว Limited Edition นะครับเขาเอาจากตัว เอ็กซ์ แอล นะฮะมาทำเป็นตัว
ครับผม
เอ็กซ์ แอล Street นะครับ ตัวนี้มีล้อให้มีอะไรให้แต่ถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวบอจัดการให้เปลี่ยนให้ คันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น แต่บออยากจะบอกว่าผ่อนต่อเดือนเนี่ยเดือนละแค่ ห้าพัน เองเพื่อนๆนะครับเราต้องพูดว่าเฮ้ยน้องเบล
ครับผม
รถตัวนี้ไฟหน้าเป็นยังไง
ไฟหน้านะจะเป็นไฟหน้าแบบ เอ่อ multi reflector นะครับผมแต่จะรมดำนะ ซึ่งจะต่างกับตัวธรรมดา และกระจังหน้าเองก็จะเป็นสีดำแบบ piano black นะ ซึ่งตรงขอบกระจังเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับผม
อ่า เป็นสีแดงเนี่ยธรรมดาเนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยเขาต้องบ่งบอกถึงความเป็นตัว เอ็กซ์ แอล Street นะครับเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันจะตัดสีขาวหม่นกับสีแดงแล้วก็ด้วยตัวรถที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับบอขออนุญาตพาไปดูนิดนึงครับว่าในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยที่มาด้วยเครื่อง
ครับผม
สองพันสองร้อย เนี่ยกี่แรงม้าครับเบล
หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าครับ
แต่บออยากจะบอกว่าคนที่ใช้ Ford ถือเป็นคนที่โชคดีมากๆที่มีโช้คมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ครับผม
พี่ดูนู่นฮะรถสวยไหมครับเบล
สวยครับ อย่างคันนี้เนี่ยก็คือ อ่ะ ดูที่เครื่องก่อนเลย พี่บอยดู เห็นไหม ไม่มีฝ้า
อืม
อ่า พลาสติก ท่อน้ำต่างๆ นุ่มนะครับ
อืม
อันนี้ใหม่หมดเลย แบตเตอรี่เองก็ใหม่นะ อย่างขั้วตาแมว
อืม
สีฟ้าใสๆเลยนะครับ
มา
อ่า ต่อไปก็คือมาดูกันเลย น็อตฝากระโปรง เห็นไหม ไม่มีขันนะครับ มาที่ซีลฝากระโปรงนี่ อ่ะ คันนี้ต้องพลิกให้ดูหน่อยนะครับ อ่ะ
นะฮะในซีลฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัวคานนะคานหน้าก็มาให้สวยๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัว Ford Ranger เนี่ยถ้าจะมีปัญหาอยู่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของท่ออินเตอร์ตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับถ้ามันแตกเนี่ยมันจะมีเสียงขึ้นมา เพื่อนๆจะเห็นว่า Ford Ranger ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะติดไปทำเป็นตัวสแตนเลสกันซะส่วนใหญ่เพราะไอ้ตัวนี้มันแตกบ่อยนะครับแต่ก็อย่างว่าเครื่องที่มันแรงมันก็เลยได้ตัวนี้มาตัวนี้แรงมาเท่าไหร่ครับเบล
หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าครับ
หนึ่งร้อยหกสิบหกแรงม้าเพื่อนรู้เปล่าว่า Ford ไอตัว Revo อ่ะ Fortuner เนี่ยเครื่อง สองจุดสี่ เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบนะแต่เนี้ยมาหนึ่งร้อยหกสิบหกนะเพื่อนๆในส่วนของตัวนี้ครับเพื่อนๆจะดูนี่เนี่ยน้ำหล่อเย็นเนี่ย
ใช่ครับ
ยังเป็นสีสวยๆแบบนี้อยู่เลยนะครับถ้าเพื่อนๆไปเห็นที่ไหนก็แล้วแต่มีขุ่นคักๆต้องระวังนะครับ เดิมทั้งคันไหมรถเดิมแก้มเกิมเดิมคานเดิมนะครับเราพามาดูในส่วนตัวนี้แต่ที่ไม่เดิมคือตัวนี้ครับตัวล้อเป็นแบบนี้ถ้าใครไม่ชอบเดี๋ยวน้องเปลี่ยนให้โอเคไม่ต้องซีเรียสนะครับอยากได้แบบเดิมอยากได้แบบไหนแจ้งน้องมานะครับในส่วนตัวนี้นะครับมีไฟเลี้ยวบ่งบอกสถานะไว้ให้ตัวนี้นะครับไม่ เจ็ดหมื่น โลนะครับแต่อย่างที่บอกว่า Ford Ranger เนี่ยถึงแม้จะเป็นแคปที่เป็นตัวเตี้ยนะครับเขาก็มีให้ของครบหมดอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัว multifunction ของพวงมาลัยหน้าจอ ดี วี ดี นะฮะแล้วในส่วนของแอร์ที่เป็นแอร์บิดแต่ยังมีบ่งบอกสถานะด้วยความหรูหราที่ของเขาอยู่นะฮะแล้วตัวนี้เป็นเกียร์กี่กี่ speed ครับ
เป็นเกียร์ธรรมดา หก speed นะครับผม
อืม
และส่วนขอเพิ่มนิดนึงเรื่องหน้าจอที่พี่บอยบอกตัวนี้รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับพี่บอย
อ๋อเป็นไงนะฮะถึงบอกว่าเรื่องออปชันเนี่ยไม่มีกักอยู่แล้วนะสำหรับ Ford Ranger พี่ดูนี่ฮะรถเนี่ยโอนเป็นชื่อ
ใช่ ครับ
เนี่ยฮะรถเป็นของธนาชาตินะครับ แล้วก็ข้ามมาพี่ดูนี่ให้ดูหน้าสิบแปด จะได้สบายใจ เนี่ยฮะหน้าสิบแปดไม่มีอะไรเลย โอเคนะครับไม่มีที่ไหนให้ดูนะแต่ที่นี่ให้ดูพี่ดูนี่ เม็ดองเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้โอเค นี่น็อตแคปสวยๆแบบนี้ โอเค เขาไม่ได้เรียกว่าให้ดูหรอกเขาเรียกว่าชี้แจงแล้วกันเนาะในส่วนของสติกเกอร์จะมีติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะไฟท้ายนะฮะที่เป็นไฟท้ายในส่วนของ Ford Ranger แบบนี้นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีกล้องหลัง
ใช่ครับพี่บอย
นะครับอาร์คเนี่ยคือจะเป็นเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวน็อตเนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดมันแตกหรือว่าอะไรมันร้าวเงี้ยมันก็อาจจะมีขันบ้างแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่เกิดว่าสมมติมันร้าวมันแตกมาหรือว่ามันมีน็อตขันตรงนี้ลูกค้าก็ดูหน่อยว่าตัวโครงตัวเนี้ย
ครับผม
มันยังเดิมอยู่หรือเปล่านะครับแล้วก็มาดูที่ตัวนี้ตัวซีลตัวนี้ เนี่ยซีลตัวนี้มันจะต้องสวยๆแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม นะครับหรือไม่ก็ดูที่น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้จะบ่งบอกเลยว่ามันโดนขันมาหรือเปล่าถ้ามันโดนชนตรงนี้มาซีลตรงนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับแล้วก็ดูรอนกระบะสวยๆแบบนี้ โอเคนะครับไป รถคันนี้นะฮะบอยอยากจะบอกว่ารถน่าใช้มากแล้วก็ผ่อนเป็นแค่เดือนละ ห้าพัน นะครับใครที่สนใจรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทเดียวนะฮะแล้วบอยรับประกันหลังการขายให้สองปี สองหมื่น โล ที่ศูนย์บริการที่บ้านท่านไม่ว่าท่านจะอยู่ปัตตานีอยู่ยะลาอยู่เบตงนะฮะอยู่หนองคายพี่เอาไปซ่อมที่นู่นเลยเดี๋ยวที่เหลือน้องให้เองนะครับเรื่องผ่อนเป็นของพี่แต่เรื่องดูแลเป็นของผมออกรถกับบอยแล้วอุ่นใจบ๊ายบายนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วย
บอย ออโต้กรุ๊ป